สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการดูกล้วยน้ำว้าดำนะครับ โดยสายพันธุ์นะครับ มีหลายๆท่านนะครับ ที่บอกว่า กล้วยน้ำว้าดำ แท้ไม่แท้นะครับ เป็นยังไง อยากบอกข้อมูลส่วนตัวนะครับว่าหลังจากที่เป็นคนชอบปลูกกล้วย แล้วก็ลองโทรแล้วก็ลองสอบถามดูพี่ๆและผู้รู้หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ข้อสรุปว่ากล้วยน้ำว้าดำ มีสายพันธุ์เดียวนะครับ แต่ที่ ออกสีไม่เหมือนแล้วก็ รสชาติไม่เหมือน ลักษณะรูปทรงนอกไม่เหมือน เนื่องจาก ยีนเด่นและยีนด้อยนะครับ พูดให้ฟังง่ายๆ ก็คือมีเกิดจากการกลายพันธุ์และไม่กลายพันธุ์ การกลายพันธุ์และไม่กลายพันธุ์เป็นยังไง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอย่างต้นที่ออกมาจาก1กอนะครับ ใน1กอที่เราปลูก ก็มีความต่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างต้นเล็กๆ บางต้นอย่างนี้นะครับ เริ่มขึ้นเป็นสีดำ แบบนี้บางต้นต้นใหญ่แล้ว ก็ไม่ได้ออกสีดำมากเหมือนต้นเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นใบที่ใบกว้างนะครับ ใบกว้างที่ไม่ได้ออกเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ จะออกเป็นใบกว้างๆส่วนนี้นะครับเป็นส่วนยีนด้อยนะครับ ส่วนยีนที่เด่นหรือยีนที่ดีนะครับ ออกต้นเล็กๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเริ่มดำๆเลยครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู2ต้นนี้นะครับ ความดำระหว่าง2ต้นนี้นะครับ เริ่มออกมาก็คือ ต้นทางซ้ายมือของผมก็คือต้นนี้นะครับ จะ ลักษณะจะมีสีดำเข้มมากกว่า ความอวบของลำต้นจะสวยกว่านะครับ พอขึ้นจากต้นนี้มาขวามือก็จะเริ่มไม่ค่อยมีความดำแล้วนะครับ ดูนะครับ มันจะมีความต่างเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ ส่วนลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วแต่ปุ๋ยนะครับ เป็นสายพันธุ์เดียวที่ มีสายพันธุ์เดียวนะครับ ต้องบอกว่ามีสายพันธุ์เดียว หลายๆ คนสนใจนะครับ เกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าดำที่ผมทำออกไปนะครับ ก็จะมีข้อสรุปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนลูกนะครับ ลูกที่ออกตกมาลูกเล็ก ๆนะครับ ก็จะเริ่มมีสีดำนะครับ เพื่อนย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องขออภัย นี่นะครับ ออกมาก็จะเริ่มออกเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ เป็นกะๆอย่างนี้แล้วก็เริ่มดำสนิทเลยนะครับ จนกระทั่งสุกนะครับ ก็จะมี สีที่เป็นสีดำนะครับ แต่ว่า รสชาติของเขานะครับ ในความเป็นสีดำจะอร่อยมากนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ยังตรงตามสายพันธุ์อยู่นะครับ ลักษณะลำต้นอีกลำต้นหนึ่งก็คือที่เป็นลำต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะออกดำ เข้มขึ้นไปเลยนะครับ ดำเข้มขึ้นไปเลย เจอแล้วครับ ส่วนที่เป็นยีนด้อย ส่วนที่เป็นยีนด้อยจะเป็นต้นนี้นะครับ ที่ผมพยายามที่จะไม่ให้เขาโตนะครับ จะพยายามให้เขา drop โดยลำต้น บางคนนะครับจะใช้วิธีการตัดหน่อหรือหักหน่อนะครับ ไม่ให้เขาโต ส่วนผมนะครับ คือผมจะปล่อยให้เขาตายเองนะครับ ในส่วนนี้ หรือถ้าเขาไม่ตายเอง ผมจะขุดออกในขณะที่กล้วยหวีเครือนี้นะครับ เริ่มตัดแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำการขุดหน่อนะครับ เอาหน่อที่ไม่ดีหน่อที่ไม่สวยหน่อที่เริ่มที่จะมีการกลายพันธุ์ เอาไปทิ้งเลยนะครับ ทิ้งทำลายไม่เก็บไว้นะครับ จะเก็บแต่สายพันธุ์ดีๆไว้ เพื่อเราปลูกในรอบต่อไปนะครับ ยีนเด่นก็ยังจะคงอยู่กับเรานะครับ จะไม่ปลูกยีนเด่นกับยีนด้อยผสมกันนะครับ มันจะทำให้เก็บสายพันธุ์ลำบากนะครับ ส่วนตัวผมที่ชอบปลูกกล้วยนะครับ ก็คือการเก็บสายพันธุ์พืชที่มันจะหายากที่มันจะสูญหายไปแล้วนะครับ มาปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นการรักษาอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับคนรุ่นต่อๆไปนะครับสำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าความรู้เกี่ยวกับการดูกล้วยน้ำว้าดำนะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้หรือชอบเกษตรนะครับสำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ กับกล้วยน้ำว้าดำในวันนี้ สวัสดีครับ